สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาบอกมากล่าวกันนะคะ ว่าใครจะเป็น4ลัคนาราศีที่สมัยคิดว่าเข้าเกณฑ์ดวงดีดวงเฮงนะคะ ทั้งเรื่องของการงาน ทั้งเรื่องของการเงินโอกาสต่างๆ และความสำเร็จต่างๆ จะบังเกิดขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะ อย่างที่บอกไปค่ะ มีด้วยกันทั้งหมด4ลัคนาราศีค่ะ ซึ่งทั้ง4ลัคนาราศีนี้สมัยก็ต้องบอกก่อนว่าใช้ความคิดเห็นโดยส่วนตัวของสมัยเอง พิจารณาจากตัวของสมัยเองนะคะ คัดมาแล้วว่า4ลัคนาราศีนี้ดวงชะตาของคุณในช่วงครึ่งปีหลังนี้มีเกณฑ์ที่จะขยับดีขึ้น มีเกณฑ์ที่จะพลิกร้ายเป็นดีนั่นเองค่ะ ลัคนาราศีแรกนะคะที่สมัยยกมาเลยนะ นั่นก็คือผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกค่ะ ชาวพิจิกท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีพิจิก ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีพิจิกนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 15 ธันวาคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะว่าทำไมชาวลัคนาราศีพิจิกถึงติด1ใน4ลัคนาราศีที่เรียกได้ว่าจะมีความดวงดีดวงเฮงมีความสำเร็จในช่วงครึ่งปีหลังนี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ คุณมีดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวค่ะ ในวันที่ 20 กรกฎาคมนี้นะคะ ดาวพระอังคารจะทำการโคจรเข้าสู่ราศีสิงห์นั่นก็คือโคจรมาอยู่ในเรือนกัมมะนั่นเองค่ะ ก็ตั้งแต่วันที่ 20 กรกฎาคมเป็นต้นไปยาวไปประมาณ 45 วันนะ ดาวประจำเนื้อประจำตัวของคุณจะอยู่ในเรือนกัมมะ ไม่พอเท่านั้นค่ะ ดาวพระอังคารมาอยู่ในเรือนกัมมะตรงนี้ ยังมาเจอกันกับคู่สมพลอย่างดาวพระศุกร์ด้วยนะคะ ซึ่งดาวพระศุกร์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิและเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศของคุณค่ะ การที่ดาวประจำเนื้อประจำตัวโคจรมาอยู่ในเรือนกัมมะนะคะ แน่นอนว่าจากนี้ไปคนที่เคยหมดไฟ คนที่เคยทำอะไรแล้วก็เจอกับปัญหาติดติดขัดขัดต่างๆ นานาเจออุปสรรคเจอความหนักใจ จะค่อยๆคลี่คลายนะคะตนุเข้ากรรมะแบบนี้แล้วก็ยังมีดาวคู่มิตรมาร่วมด้วยโอกาสดีๆเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของการงานได้มิตรช่วยมีคนเกื้อหนุนมีคนสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้างานหรือเพื่อนร่วมงานเองก็ตามแต่ก่อนหน้านี้นะคะชาวลัคนาราศีพิจิกค่อนข้างเหนื่อยเจอกับอุปสรรคปัญหาค่อนข้างหนักลงทุนอะไรไปก็ไม่เป็นผลนะคะมีความหนักมีความเหนื่อยมาแบบนี้นับเป็นปีๆเลยนะสำหรับชาวพิจิกเรียกได้ว่าต่อสู้มาตลอดเลยในช่วงที่ผ่านมาค่ะและในช่วงที่ ปลายปีนี้นะคะในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะจะเริ่มขยับดีขึ้นต้องบอกอย่างนี้เลยประการหลักประการสำคัญเลยนั่นก็คือดาวพระพฤหัสค่ะในวันที่ 28 กันยายน ปี 2564 นี้ดาวพระพฤหัสซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกจะทำการโคจรมาอยู่ในเรือนของดาวพระเสาร์นั่นก็คือมาอยู่ในราศีมังกรนั่นเองค่ะมาอยู่ในเรือนสหัชชะแบบนี้ซึ่งดาวพระเสาร์ดาวเจ้าเรือนสหัชชะก็ได้เป็นเกษตราธิบดีด้วยได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีคือมีความมั่นคงมีความแข็งแรงมีความก้าวหน้ามีความเจริญรุ่งเรืองอยู่ในตัวดาวการเงินมาอยู่ในเรือนสหัชชะแบบนี้นะคะอะไรที่เคยติดขัดในเรื่องของการเงินเงินล่าช้าไม่ว่าจะเจอปัญหาเกี่ยวกับการเงินไม่คล่องตัวต่างๆนานาหรือเจรจาเกี่ยวกับการเงินแล้วมันไม่ผ่านไม่ราบรื่นหลังจากนี้ไปค่ะหลังจากวันที่ 28 กันยายนเป็นต้นไปจะมีความราบรื่นเพิ่มมากยิ่งขึ้นไม่พอเท่านั้นชาวลัคนาราศีพิจิกท่านใดที่มีความขยันมีความพยายามสู้ไม่ถอยคุณจะพบกับช่องทางทำเงินคุณจะมีโอกาสเกี่ยวกับเรื่องของการงานใหม่ๆเกิดขึ้นบางคนมีแล้ว1อาชีพอาจจะเจออาชีพที่2อาจจะเจออาชีพที่3มีช่องทางทำเงินใหม่ๆซึ่งวิธีการมันจะไม่เหมือนเดิมค่ะอันนี้คือพิเศษสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกวิธีการเดิมที่คุณเคยใช้แล้วมันได้เงินไม่พอได้เงินน้อยชาวพิจิกต้องเปลี่ยนรูปแบบใหม่เปลี่ยนวิธีการใหม่ปรับเปลี่ยน adapt ต่างๆนานาเพื่อให้ได้รับความสำเร็จเพิ่มมากยิ่งขึ้นอันนี้ต้องบอกไว้เลยนะคะหรือใครนะคะที่ยังไม่มีโอกาสได้เจอช่องทางทำเงินในช่วงนี้ปลายปีนี้นะคะตั้งแต่ 28 กันยายนเป็นต้นไปจะมีเกณฑ์ได้รับการเกื้อหนุนสนับสนุนจากคนรอบข้างเป็นอย่างดีมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอย support ถือว่าเป็นโอกาสทางการงานที่ดีและมีโอกาสทางการเงินที่ดีจะเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะสมัยค่อนข้างที่จะต้อง ขออนุญาตใช้คำนี้เลยนะว่ารากเลือดเลยทีเดียวสำหรับชาวพิจิกในช่วงที่ผ่านมาเจอกับปัญหาอุปสรรคหนักมากๆเลย นะ แล้วหลังจากนี้เป็นต้นไปอะไรที่มันหนักอะไรที่มันต้องลำบากอะไรที่มันต้องเครียดอีก ชาวลัคนาราศีพิจิกคุณไม่กลัวอีกแล้วค่ะ คุณมีความเข้มแข็ง คุณมีความสตรอง คุณมีความเป็นผู้ใหญ่เพิ่มมากยิ่งขึ้น ด้วยประสบการณ์ที่คุณเจอมานั้นมันเรียนรู้ และมันก็สอนอะไรหลายอย่างให้กับตัวคุณมาก ถือว่าชาวลัคนาราศีพิจิกที่คุณรอดมาจนถึงทุกวันนี้ เป็นคนเก่งมากๆเลย คุณสู้ คุณลุย คุณเต็มที่นะคะ ขอให้หลังจากนี้ไปได้พบเจอกับสิ่งดีๆ เป็นกำลังใจให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ที่ผ่านมาเหนื่อยจริงๆนะ บางคนที่เป็นชาวลัคนาราศีพิจิกมีโอกาสดีๆ ยื่นเข้ามาหาตัวหลายครั้งค่ะ แต่ก็เหมือนว่าคว้าไม่ได้ แต่ก็เหมือนว่าหลุดไปอยู่ที่คนอื่นเฉยเลย มันเหมือนกับดวงชะตายังไม่เอื้ออำนวยค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกสมัยอยากจะบอกคุณแบบนี้ว่า ในช่วงที่เราไม่สามารถควบคุมอะไรได้ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์บ้านเมืองโรคระบาดหรืออะไรก็ตามแต่ ในช่วงที่เราไม่สามารถที่จะควบคุมอะไรได้เลย สิ่งที่ชาวลัคนาราศีพิจิกทำได้นั่นก็คือ การทำความดี การคิดดีนะคะ และก็ความพยายาม ความลุย ความสู้ ใช้ลักษณะของดาวประจำตัวของตัวเองให้เป็นประโยชน์นั่นก็คือดาวพระอังคาร ซึ่งมีลักษณะของความกล้า ความแข็งแกร่ง ความขยันอยู่ในตัว มาใช้ให้เกิดประโยชน์ที่จะผลักดันตัวเองให้ไปสู่จุดที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะในช่วงปลายปีนี้นะคะ ในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะ ขออภัย คุณมีเกณฑ์ที่จะได้หยิบได้จับได้เริ่มต้นทำธุรกิจใหม่ๆ อาจจะเป็นธุรกิจเล็กๆ ซึ่งไม่อยากจะให้ชาวลัคนาราศีพิจิกมองข้ามนะคะ อะไรที่มันเป็นธุรกิจเล็กๆ เหมือนจะได้เงินน้อย อย่ามองข้าม อย่าดูหมิ่น อย่าดูถูก ขอให้คุณทำ ขอให้คุณเต็มที่กับมันไปก่อน มันมีเกณฑ์ที่จะเป็นผลดีและสำเร็จได้ในอนาคตค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกหลายๆคนตกงาน หลายๆคนเจ็บไข้ได้ป่วยในช่วงที่ผ่านมานะคะ จังหวะในช่วงครึ่งปีหลังนี้ คุณจะทำทุกอย่างเพื่อความอยู่รอด คุณจะมีการพัฒนาตัวเอง คุณจะมีการปรับเปลี่ยนมุมมอง ปรับเปลี่ยนวิธีคิด แล้วก็เปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิตใหม่ๆ เพื่อที่จะทำให้คุณอยู่รอดในสังคมปัจจุบันได้ และมีความเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้น ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ สมัยต้องบอกเลยว่า การที่ชาวลัคนาราศีพิจิกมาถึงจุดนี้ได้และคุณยังอยู่รอดได้ นั่นอาจจะเป็นเพราะบุญกุศลที่คุณเคยทำมาค่ะ ขอให้คุณหมั่นทำบุญทำทานกันต่อไป คิดดีทำดีกันต่อไป สิ่งดีๆจะหนุนนำต่อคนดีๆนะคะ เป็นกำลังใจให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกทุกคนทุกท่านค่ะ ในช่วงครึ่งปีหลังนี้ดีในเรื่องของการงาน ดีในเรื่องของการเงินอย่างชัดเจนนะคะ ช่องทางใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ เกิดขึ้นอย่างแน่นอน การเงินการทองก็จะเริ่มขยับดีขึ้น เริ่มมีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ก็ขออวยพรอวยชัยให้ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอกับสิ่งดีๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมหมั่นทำบุญทำทาน และอย่าลืมหมั่นสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนนะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ